สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel นะครับ เช้านี้ผมมาตัดหญ้านะครับ แล้วก็เหลือบมาเห็นต้นลิ้นจี่นะครับซึ่งซึ่งต้นลิ้นจี่ตัวนี้ครับปลูกก่อนที่ผมจะมาสร้างบ้านอีกด้วยซ้ำนะ นะครับ คุณน้าของน้องขวัญเนี่ยปลูกเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกพร้อมทุกคนเลย นะครับ ตัดหญ้าแล้วก็มาเห็นเอ้าลูกอะไรเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ หงอนไก่นะครับ เป็นลิ้นจี่จริงๆ นะครับ อันนี้คือรู้สึกดีใจนิดๆแหละนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะปลูกแล้วมีผลผลิตแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกฝั่งนู้นนะครับ มา ก็เนื่องด้วยผมไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะ ก็หญ้าขึ้นรกมาก ก็เลยทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ พอเป็นพิธีนะครับ ก็ตรงนี้ก็ตามที่คนเห็นในคลิปเรียวของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ปลา นะครับ ตัวใหญ่เลยนะ เพราะว่าผมไม่อยากเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ ผมอยากเอาตัวใหญ่มาลงเลย นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ถ้าเกิดอยากกินอะไรก็สามารถตกได้เลย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็น อ่าไม่ได้ตั้งใจปลูกนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูก แต่มันเกิดขึ้นมาเอง แล้วก็ให้ผลผลิต เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งข้างบ้านเลย นะครับ ข้างๆห้องนอนผมอ่ะ นี่ทุกคน คือมันเกิดมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็ลูกโตมากนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเห็นเลยนะ เพราะว่าผมก็ตรงนี้มันรกอยู่พอสมควรแหละนะครับ ห้องนอนผมตรงนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่างเนาะ ก็มาเจอนี่ ลูกแตงโมอยู่ลูกหนึ่ง นะครับ ลูกโตอยู่นะนะครับ ลูกโตอยู่นะ ประมาณนี้ นะครับ ก็นี่คือผลผลิตอยู่รอบบ้านแล้วก็ ข้างหลังบ้านอีกนะพาไปดูเออ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไปโคราชประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็ทำให้ อ่าตัว นี่ครับต้นฝรั่งที่ผมเตรียมที่จะปลูกนะครับ มันก็ แห้งนะครับ อากาศช่วงนี้ร้อนมากครับ สี่สิบ กว่าองศานะครับ แต่ก็ อ่าลองดูครับว่ามันจะรอดขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะ ได้อยู่ อันนี้นี่คือตอนแรกคือเหี่ยวมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วน มะนาวนะครับ ต้นนี้ก็ ใบก็ร่วงหมดนะครับ แล้วก็เขาเริ่มออกยอดมาใหม่ละ ไม่มีปัญหาหรอก นะครับ แต่จะพาทุกคนมาดูนี่ครับ หลังบ้านนะ มาดู มะเขือเทศนะครับ เป็นต้นที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกเหมือนกันนะครับ อาจจะเนื่องด้วยที่เรากินมะเขือเทศแล้วเอาเมล็ดมาทิ้งไว้นะครับ ก็ อย่างภาพที่เห็นเลย ต้นมะเขือเทศเยอะมากนะ นี่ยังไม่สุกก็มี เออ อันนี้ก็ เป็นลูกมะเขือเทศที่ เอาไปตำส้มตำได้เลยนะนะครับ แล้วก็จะมีพวกบวบ อันนี้บวบก็เกิดขึ้นมาเองอีก เออ นะ เกิดสารพัด แล้วก็ แตงโม อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูก ไม่มีใครมา หยอดเมล็ดตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินแข็งมากนะครับ ผมก็คงไม่มาปลูกแล้วก็ ถ้าปลูกก็คงจะบำรุงให้ดีกว่านี้นะฮะแต่นี่มันเกิดขึ้นมาเองข้างๆบ้านเลย อันนี้ได้อยู่ ลูกหนึ่งนะครับ แตงโม อยู่ลูกหนึ่ง ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็จะบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะพัฒนาแล้วก็ทำการปลูกพืชนะครับ ปลูกผลไม้ต่อไปนะครับ เราติดตามชมกันนะครับผม